ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยได้อาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ โดยแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับผม ก่อนอื่นเรามาติดตามการประกาศเตือน อากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือนะครับ โดยในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น อีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุม ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนัก กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง พยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปพบว่าบริเวณทางบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุม ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะที่มีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องมาจากสภาวะอากาศที่แปรปรวนนะครับผม การพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือตอนบนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และจังหวัดน่านนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับผม โดยส่วนใหญ่ภาคเหนือเมื่อวานนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม แต่บางที่ก็อาจจะปานกลางครับ แต่เป็นหย่อมๆอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดที่มีฝนตกน้อยได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับกับจังหวัดกำแพงเพชรครับผมเมื่อวานนี้รวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงสุโขทัยด้วยครับมีฝนตกเล็กค่อนข้างน้อยครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศเป็นรายจังหวัดกันครับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดตากกันนะครับผมธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่พญาตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างามครับผมสำหรับคำขวัญของจังหวัดตากเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสลียงอำเภอสบเมย ส่วนอำเภอปางมะพร้าอำเภอปายขุนยวมและแม่ลาน้อยนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับผมพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางวันนี้ได้แก่อำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นอำเภอขุนตาลอำเภอแม่สลวยอำเภอพานและอำเภอเวียงป่าเป้านะครับผมส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับเช่นอำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาอำเภอเวียงชัยอำเภอป่าแดดอำเภอเทิงอำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้งและอำเภออำเภอพญาเมงรายนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสองต่ำสุดที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเชียงใหม่ครับผมพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมเชียงใหม่วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงอำเภอพร้าวกัญญาณีวัฒนาแม่แจ่มและอำเภออมก๋อยนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการเวียงแหงอำเภอแม่เสมิงแม่วางจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนอำเภอแม่ริมสันทรายอำเภอเมืองเชียงใหม่หางดงสารภีสันกำแพงสันปะตองและอำเภอดอยหล่อนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบห้าต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนครับพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมโดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองลำพูนและอำเภอแม่ทาครับผมส่วนบ้านทิป่าซางเวียงหนองสองบ้านโฮ่งทุ่งทุ่งหัวช้างและอำเภอลีนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบห้าต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมโดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอวังเหนืออำเภอเมืองปานอำเภอเถินส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอแม่พริกสบปราบเสริมงามเกาะคาแม่ทะห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะอำเภองาวและอำเภอแจ้ห่มนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบห้าครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดแพร่ครับผมพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมจังหวัดแพร่วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเด่นชัยและอำเภอวังชิ้นส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอสองอำเภอหนองม่วงไข่ลองกวางอำเภอเมืองแพร่สูงเม่นและอำเภอลองนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่ต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับเรามาพยากรณ์ดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผมพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอภูเพียงแม่จริมเวียงสานาน้อยนะครับส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผมเช่นอำเภอนาหมื่นอำเภอบ้านหลวงอำเภอเมืองน่านสันติสุขบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอท่าวังผาอำเภอสองแควอำเภอภูเพียงอำเภอเชียงกลางอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอทุ่งช้างนะครับผมส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพะเยาครับผมโดยภาพรวมพะเยาวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอภูกำยาวแม่ใจและอำเภอเมืองพะเยาครับผมอุณหภูมิส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นภูอำเภอภูซางเชียงคำอำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้อำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสครับเรามาติดตามภาวะอากาศของจังหวัดตากครับผมพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภออุ้มผางอำเภอท่าสองยางครับผมส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอพบพระวังเจ้าแม่สอดอำเภอเมืองตากอำเภอแม่ละมาดอำเภอสามเงาและอำเภอบ้านตากนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามามสิบห้า ครับ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ พฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง อำเภอชนแดน ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับผม เช่นอำเภอศรีเทพ วิเชียรบุรี บึงสามพัน หนองไผ่ เขาค้อ ลมสัก ลมเก่า และอำเภอน้ำหนาวนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก ต่ำสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับ พฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอบึงสามัคคี คลองขุง ชานุวรลักษบุรีนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม เช่นปางศิลาทอง คลองลาน อำเภอเมืองกำแพงเพชร โกสัมพีนคร พานกระต่าย ลานกระบือ ทรายงาม และทรายงาม และอำเภอทรายทองวัฒนานะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพิจิตรกันครับ พิจิตรวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอทับค้อ บางบุญนาค ดงเจริญ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นวชิระบารมี สามงาม อำเภอเมือง พิจิตร สากเหล็ก วังไซพูน โพประทับช้าง ตะพานหิน บึงนาราง และโพทะเลเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบหก ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ แล้วมาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม พฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง และแก่อำเภอน้ำปาด อำเภอทองแสนขัน ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นบ้านโคก ฟากท่า ท่าปลา เมืองอุตรดิตถ์ ลับแล อำเภอตอน และอำเภอพิชัยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยครับ พฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับ สำหรับสุโขทัยวันนี้ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอศรีสำโรงเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอ บ้านด่านลานหอย ทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีนคร ศรีสัชนาลัยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอวังทอง และอำเภอเนินมะปรางนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองพิษณุโลก บางระกำ พรหมพิราม วัดโบสถ์ นครไทย และอำเภอชาติการนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า สุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม หนึ่ง สอง สาม โดยภาพรวมของภาคเหนือวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมก็พบว่ามีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็มีกลุ่มเมฆฝนเพิ่มมากขึ้นครับผมในช่วงนี้ โดยส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามถึงสิบหก นาฬิกานะครับสำหรับทางภาคเหนือ และตอนดึกๆก็มีอยู่เป็นกลุ่มเป็นหย่อมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม